สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลครับ ผู้เป็นสายกินบ่เป็นสายกินกับเบื้องได้นะครับ มื้อนี้ มาพร้อมกับลูกชายครับผมมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วครับผมบ่มีเวลา มาพร้อมกับลูกชายครับมื้อนี้ครับเมียงปลาเมียงปลาเผาเป็นปลากระชังน้ำโขงครับผมมาพันผักแซ่บๆกับเครื่องเมียง แล้วก็ตำบักหุ่งเฮิม มีผักสลัดแน่แล้วก็ อ่าบักทั่วผู้ ครับ แล้วก็ ตำบักหุ่งบ่เผ็ดของลูกชายผมนี่แหละครับมาบ่บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้องน้องครับวันนี้เรากินเมี่ยงปลาเผากันวันนี้อ่าพันผักที่น้องคอปชอบจัดเลยลูกอ่ะ เบิ่งลูกชายผมกินนะครับเด้อบัดนี้นะมันมักผักคือกันครับพอ
แล้วจะพันผักกินเนี่ยมันเป็นข้าวเจ้า
เอาเนื้อปลาใส่ลูกเอาเนื้อปลาใส่เด้อบาดนี้ มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามา มาแซ่บๆน้ำกันครับเครื่องเมียงก็มีบักเฟืองครับ มีบักเฟืองบักเขือเลน หอมครับ ตะไคร้หั่นครับผม ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย น้ำจิ้มแซ่บๆอ่ะ อุ้ยลูกชายผม อืมเป็นจังไหน อ่ะพี่น้องมึงน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับนี่ครับ อืม อืม ไงลูกเนื้อปลาหวานไหม
หวานเค็มอร่อย
อืมอร่อยมาก ขอโทษขอให้พี่น้องนะครับรับคำยังไงยังหน่อยอาจจะคำยังไงพวก อืม เนื้อปลาเนาะ มีแต่เห็ดขายครับไม่ได้เห็ดกินจักเทื่อ มือนี่ขันบ่เหลือไว้แต่กินจะขายเบิดครับว่าพ่อขายครับมือนี่ ย้อนว่าเหลือไว้แต่กินซื่อๆครับมือนี่ นะ เราลืมใส่บักเฟือง กำใหญ่แน่หน่อยนะพี่น้องเด้อ อืม นะแซ่บๆแล้วกันพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ